มนุษย์ขังปีศาจในหุบเขาเตียนเฟิงก็เพราะความอ่อนแอของตนเอง แต่ยามนี้บ้านเกิดของตนพังทลาย จะยังหนีไปไหนได้อีก ที่แบบนี้ไร้ค่าเกินกว่าจะให้เจ้ารักษา
ถึงมนุษย์จะอ่อนแอ แต่ผู้ที่กล้าสู้กับความอ่อนแอของตน มีมากมายนะไม่ถ้วน
อัคคีมหตา เจ้าทุ่มใช้พลังเสี้ยวสุดท้ายเพื่อต่อกรกับข้าเหรอ
ท่านลืมแล้วเหรอ ท่านเป็นคนสอนข้าตั้งแต่เล็ก ว่าหากยังสู้ไม่ถึงที่สุดก็อย่ายอมแพ้
ใช่
ข้าขอขอบคุณท่านที่สั่งสอน ท่านถามข้า ว่าทำไมต้องรักษา จงมองดูเหล่าคนเบื้องหลังข้า เพราะพวกเขายังคงยืนหยัดพวกเขา คือเหตุผลที่ข้าต้องปกปักไว้ แส้กระดูกของท่าน ข้าขอคืนให้
ยังฟาดเจ็บไม่พอใช่ไหม ลุกขึ้นมา แววตาไม่เลวนี่ วันหน้า อยากเป็นคนเช่นไรเหรอ
ข้าอยากเป็นคนเหนือคน
คนเหนือคนเหรอ มีแต่คนที่อยากเป็นคนเหนือคนทั้งนั้น
อาจารย์ คนเหนือคนของข้าไม่เหมือนกับพวกเขา
ไม่เหมือนตรงไหน
ข้าจะเป็นคนเหนือคน ที่ปกป้องชาวเมืองฝูหลง
จือลู่เอ๋ย ดูท่าเจ้าไม่ได้ถูกฉายาวีรบุรุษ กลืนกินสินะ
อาจารย์ อืม